สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กค่ะ ว้าว วันนี้ สีสันแสบสวงมาก ลูกค้าแบบว่า เฮ้ย พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กทำอะไรที่แบบว่ามันมีของได้ไหม ไอ้ที่มองปุ๊บแล้วเฮ้ย มีของขลังแบบโหดูแล้วแบบมันขลังมากอะไรประมาณเนี้ยพี่บอกบอกเฮ้ย ขอดูตัวอย่างหน่อยดิ หน้าตาตัวอย่างที่มันขลังๆสำหรับเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงวะ ลูกค้าก็ช่างไปสรรหามา ก็ได้มาประมาณนึง พี่ตุ๊กเลยเออโอเค ได้ แต่สีมันจะใช้เยอะไปหน่อยนึงนะ ลูกค้าบอกไม่มีปัญหาพี่ เอาขำๆ แบบพอดูแล้วแบบณจังงังเลย ได้ค่ะ ลูกค้าก็มาเฝ้ากันเลยทีเดียว ด้วยความที่ว่านั่งลุ้นติดจอนะครับ พี่ตุ๊กก็โอ้เครียดระดับหนึ่งค่ะ มาแล้ว เนื้อมะพร้าวก็เห็นกันยั่วๆกันไปเลยครับ นี่พอจะดูออกหรือยังว่ามันเป็นอะไร ถ้ายังดูไม่ออก เดี๋ยวจัดให้ โอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูเป็นของกูคนเดียว ใครคนอื่นก็ห้ามแย่งเอาไป พอจะรู้หรือยัง เริ่มมีความขลังขึ้นมาบ้างหรือยัง ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผูกติดกันไปเลย แล้วเดี๋ยวก็ไปฝังไว้ในใจของแต่ละคนนะจ๊ะ พี่ตุ๊กก็ทำได้เท่านี้แหละ มัดใจกันเอาเอง สิ่งใดที่ดีก็ทำทำกันไป สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องจำมันนะจ๊ะ ผูกมัดแต่สิ่งที่ดีๆนะจ๊ะ นี่นะครับ ลงความขลังด้วยนะโมนะจังงัง ปะทองปิดลูกนิมิต เอ้ย ปะแค่ทองก็พอแล้วพี่ตุ๊กบอกโอเคโอเคโอเค จัดไปครับ เป็นไงล่ะคาถาอาคมก็มา เก้ายอดสิบยอดก็มา เอาละครับ หลงมาละ หลงมาละ หลงกูมาละ หลงกูรักกูหลงกูรักกูท่องไว้ครับท่องไว้ เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยตามกระบวนการที่ลูกค้าต้องการ เป็นเค้กดึงเงินด้วยนะจ๊ะ ดึงกันแบบยาวๆกันไปเลย bye bye love love จ้า แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ